เซนครับ Official
ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องราฟาเอลนะคะ วันนี้ราฟาเอลมาคนเดียวนะ กับ skin ใหม่นะคะ ก็ไม่ได้แบบว่าใหม่แบบว่าใหม่แบบว่าเป็นเหมือนเป็นแค่แต่งตัวกิมิโนเฉยๆแต่หน้าตาเหมือนเดิมอะไรอย่างนี้นะคะ แต่แค่รีเมคหน้าตาให้มันเป็นแบบนี้เนาะ ปกติพี่จะไม่มีคิ้วไง แต่ตอนนี้มีคิ้วแล้วนะคะทุกคน <laughs> โอเค ก็ไม่ต้องสนใจเรื่อง skin มาก ไม่มีอะไรหรอก โอเค วันนี้เราก็จะมา craft หมวกที่มีหลากหลายคุณสมบัติใน Minecraft นั่นเองนะคะ ก็อย่าเพิ่งตกใจนะว่าพี่มาคนเดียวแล้วพี่แซมหายไปไหน อ๋อ พี่แซมไม่ว่างนะคะ พอดีเขางานเยอะหน่อยนะคะ โอเค ถ้างั้นเราก็มาคนเดียวดีกว่า เรา มาดูกันดีกว่าว่าเราจะ craft หมวกอะไรกันนะคะ โอเค อย่าง ก่อนที่จะไป craft หมวกต่างๆนานาเนี่ย เราก็จะต้อง craft เราจะต้องทำกล่อง craft ก่อนใช่ไหมคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ก็ระวังอะไรนะ เดี๋ยวนะแป๊บนึง dropper นะคะ วางไว้ข้างบนอย่างนี้ ไม่ต้องวางข้างๆนะ โอเค แล้วก็ปล่อยกล่อง craft ไปนะ ตรงกลางนะคะ ถ้าปล่อยข้างๆมันจะไม่ติดนะคะ ทุกคน นี่เราก็จะได้กล่อง craft แบบนี้นะคะ โอเค หมวกแรกนะคะ ที่อยากจะทำ เอา เดี๋ยว อย่าพึ่ง เดี๋ยว แป๊บนึงนะ อะไรนะ ทับ time อ้าว ลืมปรับภาษา time set day โอเค โอเคนะคะ day โอเค เราจะมา craft หมวกอันนี้กันนะ วิธี craft ยังไง อ้าว ไม่รู้ หยอกหยอกหยอก ไม่ใช่นะคะ ก็วิธี craft นะคะ ท็อตอยู่ข้างบนอย่างนี้ แล้วก็ตามด้วยบล็อกเพชร2อันอย่างนี้ แล้วก็หมวกนะคะ ตรงกลาง เสร็จแล้วตามด้วย night vision นั่นเองนะคะ โอเค 8 นาทีนะ ถ้า 3 นาทีจะไม่ขึ้นนะคะ นี่ ก็จะได้เป็นหมวก mining นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันคุณสมบัติจะเป็นยังไง สมมุติ พี่ลองขุดแล้วนะคะ ตรงนี้ เราไปดูกันว่าข้างในมันจะขนาด มันดูมืดใช่ไหม มันจะสว่างไง เวลาเราใส่หมวกไปแล้ว ลองใส่หมวกกัน 1 2 3 ใส่หมวก ดู หมวกนี้มันจะให้ night vision เราตลอดเวลานะคะ เมื่อเราใส่นะ เวลาเราจะขุดเหมืองหรือจะทำอะไรใต้ดินเนี่ย แบบว่ามืดๆ โดยที่ไม่ต้องปักท็อตเนี่ย มันก็สามารถช่วยเราได้นั่นเองนะคะ นี่มันจะให้สถานะ night vision มาตลอดเวลาเนาะ ประมาณนี้แหละ แต่มันมีข้อเสียคือถ้าเราไม่ปักไฟเนี่ย คือ monster มันก็เกิดได้นะคะ ก็ประมาณนี้แหละ โอเค เดี๋ยวเราไป craft หมวกอันต่อไปดีกว่าค่ะทุกคน มาค่ะทุกคน เรามา craft หมวกอันที่2กันดีกว่านะคะ ว่าหมวกอันที่2เนี่ยมันจะมีคุณสมบัติยังไงนะ นี่ ก็เห็นไหมนี่ข้างล่างนี้ก็จะมี total นะคะ หมวกเต่านั่นเองเนาะ แล้วก็ conduit Heart of the Sea แล้วก็ Diamond นั่นเองนะคะ นี่ลักษณะแบบนี้เลยนะ วิธี craft หมวกอันที่2เนี่ย craft ยังไง วางเพชรอย่างนี้นะคะ ไว้2อัน2ข้าง ตามด้วยหมวก total เนี่ย หมวกเต่าเนี่ยวางไว้ตรงกลาง แล้วก็ conduit เนี่ยก็วางไว้ข้างบนตรงนี้นะคะ ส่วน Heart of the Sea เนี่ยก็คือหัวใจแห่งท้องทะเลก็วางไว้สองข้างอย่างนี้ ก็จะได้หมวกมานะคะ Heart of the Deep นั่นเองนะ โอเค มันมีความสามารถยังไง ได้เลย เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ ความสามารถของเจ้าหมวกเนี่ย มันสามารถหายใจได้นะคะ หายใจในน้ำได้นาน แบบนานมากๆ คือไม่ต้องแบบว่าแบบนานเลยอะ คือดำไปเลยอะเนี่ย คือมันไม่ลดเลยเห็นไหมฟองอากาศมันไม่ลดเลยค่ะทุกคน มันโกงมาก อะไรเนี่ย เห็นไหม เฮ้ย เราเป็นนางเงือก เราอยู่ใต้น้ำได้แล้ว ยูฮู เราอยู่ได้ตลอด เราอยู่ได้ตลอดเวลาเลย เห็นไหม มันไม่ลดเลยค่ะทุกคน มันมีสถานะอะไรกัน ทุกคนรู้ไหม มันไม่บอกสถานะเราอะ เดี๋ยวไปดูข้างบนกันดีกว่านะคะ ว่ามันจะบอกสถานะอะไรเรา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มันหายใจในน้ำได้ตลอดเวลาเลยทุกคน เดี๋ยวลองปรับเป็น KG แล้วดูสถานะ นี่ สถานะนี้เลยค่ะ Conduit Power นะคะ ก็คือสถานะใต้น้ำนั่นแหละเนาะ มันสามารถหายใจในน้ำได้ แล้วก็ ให้ night vision ใต้ทะเลเนาะ ประมาณนั้นแหละนะคะ รู้สึกว่าหมวกนี้มีประโยชน์เหมือนกันนะ สำหรับคนที่จะดำน้ำนะ ได้มา2หมวกละ โอเค เดี๋ยวเราไป craft หมวกอันที่3กันดีกว่าค่ะทุกคน ค่ะ ต่อไปหมวกอันที่3นะคะ หมวกอันที่3เนี่ยมันมีความสามารถพิเศษยังไงทุกคน เดี๋ยวเรามา craft ให้ดูเลย อย่างแรกนะคะ ให้เตรียมของมาก่อน ก็คือ Glowstone กับSpectral Arrow นะคะ ก็คือธนูสีทองแล้วกันเนาะ เห็นง่ายๆอย่างนี้แล้วกัน ให้เข้าใจง่ายๆนะคะ เอาธนูสีทองเนี่ยมาวางไว้ข้างๆ2อันอย่างนี้นะคะ ข้างบน เสร็จแล้วตามด้วย Glowstone 3อันอย่างนี้ นี่ ก็จะได้หมวกมาแล้วค่ะ ดูว่าหมวกนี้มันทำมันมีความสามารถอะไรกัน ปึ๊บ พอเราใส่ เอ้ย ทำไมมันไม่มีอะไรเลยเว้ย ได้เลย เดี๋ยวจะทำให้มันมีนะคะ สักครู่ เราต้องหาพวก monster นะคะ เราสามารถที่จะมองเห็นมันได้นะ เดี๋ยวเราจะหาซอมบี้ ซอมบี้อยู่ไหน ซอมบี้ โอเค เราได้ซอมบี้แล้วนะคะ เราดู อ้าว นี่เห็นไหม มันจะเห็นแสงตรงนี้นะคะ ว่า นี่นะ มีซอมบี้อยู่ใกล้เรานะ อะไรอย่างเงี้ย เอาประมาณนี้ เดี๋ยวรอ เห็นไหม เนี่ย มันจะเป็นพวกศัตรูเรานะคะ มันก็จะเรืองแสงอย่างนี้เลยนะ เวลาเราใส่นะ สมมติเราไม่เห็นใช่ไหมล่ะ ตอนกลางคืนน่ะ แบบ เฮ้ย อะไรมัน เรามองไม่เห็นนะ อะไรอย่างเงี้ย มันก็สามารถเรืองแสงไอตัวพวกนี้ได้นะ ก็ประมาณนี้แหละนะ ทุกคนเป็นไง หมวกนี้มีประโยชน์นะคะ <laughs> มันมีประโยชน์ในหลายด้านมากเลย เดี๋ยวรอ เดี๋ยวจะทำเซตอีกรอบนึงแล้วกัน โอ้ มันมืดไวจังเลยนะทุกคนเนาะ โอเคไป เราไปดูหมวกอันที่4กันดีกว่าค่ะทุกคน ไปกัน มาค่ะ หมวกชิ้นที่4นะคะ เราก็จะคราฟนะคะ คราฟยังไง หมวกชิ้นที่4 เอาไม่ใช่ ไม่ใช่ คนละกล่อง กล่องนี้นะคะ คราฟนะคะ ต้องเป็นแบบนี้ใช่ไหม เสร็จแล้วก็เอา เดี๋ยวมันชื่อว่าอะไรนะ ที่มันซึก สักอย่างอ่ะ นั่นแหละ สีม่วงๆอ่ะ จะมาคราฟเป็นอย่างนี้นะ คุณสมบัติของมันเนี่ย มันคืออะไรกันทุกคนรู้หรือไม่ หรืออย่างไร ใส่ไปสิคะทุกคนรออะไรนะคะ มันจะทำให้เราลอยขึ้นนั่นเองนะ เห็นไหม อันนี้ไม่ได้กด space bar นะ เดี๋ยวอันนี้ดีกว่า เดี๋ยว อย่าลอยเองขอร้อง อย่าลอย ไม่เอา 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 เดี๋ยวลอย เอาปา game mode game mode survival โอเค เราไปดูกัน ดูดิ เฮ้ย เฮ้ย คุณสมบัติมันแบบว่าบินลอยขึ้นไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ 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 เลยนะ เสร็จแล้วมันไม่มี cooldown อะไรด้วยนะ แบบว่ามันไม่หมด cooldown ด้วยนะคะ กด shift ยังลอยอ่ะทุกคน นี่ขนาดกด shift แล้วนะ <laughs> ทุกคนช่วยด้วย ไปแล้ว ทุกคนช่วยด้วย <laughs> จะลอยลอยแล้วลอยลอยลอยแล้วล่องละลอยเลยอ่ะ โอ้โห quest เสร็จแล้วด้วย นั่นแหละ <laughs> ทุกคนช่วยด้วย เดี๋ยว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  creative now โอเค เดี๋ยวสูงเกินไปไม่ดีทุกคน อ้าว อ้าว มันจะพาเราลงอีก เฮ้ย โอเคค่ะ หมวกอันที่4นี้ก็คือ เวลาเราใส่เนี่ย มันทำให้เราเนี่ยลอยได้โดยอัตโนมัตินั่นเองนะ ก็เหมือน monster ใน Minecraft นั่นเองนะคะ ที่แบบว่ามันยิงเราเสร็จแล้วเราก็ลอยใช่ไหมล่ะ ประมาณนั้นแหละนะ เฮ้ย มันมีความสามารถแปลกๆหลายอย่างมากเลย โอเค เดี๋ยวเราไปดูหมวกชิ้นสุดท้ายกันค่ะทุกคน ว้าย จะลอยไปไหน โอเคค่ะ หมวกชิ้นสุดท้ายแล้วนะครับผม ทำไมมันไม่ติดเนี่ย อุตส่าห์เอาน้ำวางไว้ข้างใต้ หรือว่ามันต้องวางข้างๆเนี่ยทุกคน เดี๋ยว เอาวางไว้ข้างๆแล้วกัน เพื่อที่จะสาธิตให้ทุกคนได้เห็นกันว่า หมวกนี้มันมีคุณสมบัติอย่างไร ยาฮู เดี๋ยวรอก่อน โอเค เมื่อกี้วางใต้น้ำไปแล้วสงสัยมันไม่ติดมั้งคะทุกคน โอเค ไม่เป็นไรช่างมัน โอเค ก็ประมาณนี้ หมวกนี้คราฟยังไง เดี๋ยวนะคะ หมวกนี้นะ มันจะต้องใช้ทักษะในการคราฟนิดนึงละเล่นละเล่น <laughs> ใช้ทักษะในการจำนะคะ วิธีคราฟเนี่ยก็คือต้องใช้ Diamond Hoe นะคะ ก็คือที่ไอที่ ไอ มันชื่อเคียวเกี่ยวข้าวนั่นแหละ มา2อัน แล้วก็อันนี้นะคะบล็อกฟางนะ3เสร็จแล้วมี potato ก็คือมันฝรั่ง แล้วก็ตามด้วยแครอทนะคะ วิธีคราฟยังไง วางเคียว2ข้างอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วก็วางฟาง3อันเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ พอได้แบบนี้แล้วเราก็วาง potato ไว้ข้างซ้าย แล้วก็ตามด้วยแครอทไว้ข้างขวา ติ๊กติ๊ก นั่นไง ได้แล้วค่ะ farming hat นั่นเองนะคะ ก็คือ หมวกของชาวนาชาวฟาร์มนั่นเองนะคะ อย่างแรกเลยมันมีคุณสมบัติยังไง สมมติเราปลูกต้นไม้ เอ้ย เราปลูก <laughs> seed ไว้อย่างงี้ใช่ไหม ปึ๊บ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  เราปลูกไว้ มันสามารถทำไงได้ หนึ่ง สอง สาม เวลาเราอยู่ใกล้ๆหรืออะไรทำอะไรสักอย่างนี่แหละมั้ง มันจะให้การเจริญเติบโตเห็นไหม มันจะให้การเจริญเติบโตของข้าวตรงนี้ที่เรายืนอยู่นะคะ เห็นไหม บริเวณเนี้ยในแอเรียเนี้ย เดี๋ยวมันจะให้ผลผลิตนะ เห็นไหม ไวไหม เพิ่งวางไปเองไวไหม เวลาใส่หมวกแล้วแบบว่าข้าวมันโตเลยอะ <laughs> ดูดิ มันจะเริ่มพัฒนา มันหนะหนะหนะต่อหน้าต่อตาเลย นี่ไม่ได้ใช้อะไรเลยนะเนี่ย แค่ใส่หมวกเอง เป็นไง โห แค่ยืนอยู่เฉยๆข้าว ก็โตแล้วอะ โอ้ สุดยอดอะ หมวกนี้ชอบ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  <laughs> ชอบดีนะคะ มันเหมาะมากเลยนะคะ กับคนที่แบบว่าเล่นเอาชีวิตรอดแล้วแบบว่ามานั่งทำฟาร์มนะ น่าจะแบบว่า ทันใจดีนะ เร็วทันใจนะคะ เป็นไงกันบ้างคะ คลิปนี้ชอบไหม สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง ราฟาเอล ด้วยนะครับ ใครที่ชอบคลิปแบบนี้อีกนะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ให้กำลังใจพี่ด้วยนะครับผม <laughs> เป็นไงบ้างชอบ skin ใหม่พี่ไหม <laughs> โคตรเท่เลย เหมือน <coughs> คอสเพย์อ่ะ โอ้เสียงแหบ เสียงแหบ ถ้างั้นขอตัวลาไปก่อนจ้า บ๊ายบายนะครับทุกคน บ๊าย